อันนี้นะคะจะเป็นในส่วนของการสมัครบัญชี TikTok Shop Seller Center สำหรับร้านค้าร้านไหนอะค่ะที่ต้องการจะขายของบน TikTok Shop อะค่ะ อันนี้เราจะต้องเข้ามาทำการสมัครตัวบัญชี TikTok Shop Seller Center ตรงนี้ก่อน เราถึงจะทำการลงสินค้าแล้วก็จัดการคำสั่งซื้อของตัว TikTok Shop ได้ค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกจะเป็นการลงทะเบียนตัวบัญชี TikTok Shop Seller Center อะค่ะ ตรงนี้เราสามารถกรอกข้อมูลเพื่อลงทะเบียนบัญชี TikTok Shop Seller Center ได้เลย แต่ถ้าในกรณีที่ร้านค้าร้านไหนมีบัญชี TikTok อยู่แล้วอะค่ะ แล้วอยากจะใช้บัญชี TikTok ในการผูกกับบัญชี TikTok Shop Seller Center อะค่ะ อันนี้เราสามารถเลื่อนลงมาด้านล่างได้ ด้านล่างอะค่ะจะมีให้ลงทะเบียนด้วยบัญชี TikTok ซึ่งถ้าเรากดลงทะเบียนด้วยบัญชี TikTok ตรงเนี้ย มันจะเป็นการผูกบัญชี TikTok ที่เรามีอยู่แล้วเข้ากับบัญชี TikTok Shop Seller Center ที่เรากำลังจะสร้างค่ะ เมื่อกดปุ่มลงทะเบียนด้วยบัญชี TikTok เรียบร้อยแล้วอะค่ะ ตรงเนี้ยมันจะพาเข้ามาที่หน้าเข้าสู่ระบบ TikTok เราสามารถเลือกวิธีการที่เราจะเข้าสู่ระบบ TikTok ได้เลย อย่างอันเนี้ยจะใช้เป็นโทรศัพท์อีเมล ชื่อผู้ใช้งาน พอเข้ามาแล้วอะค่ะ มันก็จะให้ใส่เป็นเบอร์โทรศัพท์ เราสามารถกรอกตัวเบอร์โทรศัพท์ตรงนี้ได้เลย เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากดส่งรหัส ตรงเนี้ยระบบมันก็จะส่งตัว โอ ที พี อะค่ะ เข้าไปที่เบอร์ของเรา ให้เราเอาตัวรหัสที่เราได้อะค่ะ มากรอกตรงช่องนี้ได้เลย เมื่อเรากรอก โอ ที พี เรียบร้อยแล้วค่ะ ให้กดเข้าสู่ระบบ พอเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วค่ะ มันก็จะขึ้นว่าเข้าสู่ระบบสำเร็จ แล้วก็จะพาไปที่หน้าอนุญาตให้สิทธิ์ TikTok Shop เข้าถึงบัญชี TikTok อะค่ะ อันนี้มันก็จะขึ้นเป็นหน้าบัญชี TikTok ของเราที่จะผูกกับบัญชี TikTok Shop อะค่ะ ให้เรากดอนุญาตให้สิทธิ์ เมื่อกดอนุญาตให้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วอะค่ะ ตรงนี้ระบบก็จะพาไปที่ขั้นตอนต่อไป ซึ่งในขั้นตอนนี้ค่ะจะเป็นการกรอกข้อมูลเพื่อยืนยันข้อมูลการติดต่อ ให้เราอะค่ะทำการกรอกอีเมลของเราลงไป ตรงนี้ค่ะ พอกรอกตัวอีเมลเรียบร้อยแล้ว ให้เราอะค่ะกดส่งตัวรหัส ระบบก็จะส่งตัวรหัสอะค่ะไปที่ตัวอีเมลของเราเมื่อเราได้รับรหัสยืนยันแล้วอะค่ะ ตรงนี้ให้เราเอารหัสมากรอกแล้วก็กดถัดไปได้เลย จากนั้นนะคะ ระบบก็จะพาเราอะค่ะ ไปที่หน้ายินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ ตรงนี้ค่ะมันจะกดเปลี่ยนประเทศได้ เราก็กดเปลี่ยนประเทศแล้วก็เลือกเป็นผู้ขายในเอเชีย แล้วก็เลือกเป็นผู้ขายในไทย จากนั้นเราก็กดเลือกไปได้เลย พอกดเลือกเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ระบบมันก็จะพามาที่หน้านี้ เราก็กดเริ่มขาย ต่อมาระบบอะค่ะจะพามาที่หน้าแรก แล้วก็ตรงนี้เราจะเห็นว่าจะมีตัว must do mission ซึ่งตรงเนี้ยจะเป็นขั้นตอนที่เราจำเป็นจะต้องทำเพื่อให้ลงขายสินค้าใน TikTok ได้ ถ้าเราไม่ทำขั้นตอนตามนี้ค่ะ เราจะไม่สามารถลงขายสินค้าใน TikTok ได้ อันนี้จะเห็นว่าใน mission แรกค่ะ จะมี สอง ขั้นตอนให้เราทำก็คือตรวจสอบเอกสารกับตัวอัปโหลดผลิตภัณฑ์ หนึ่ง รายการ อันดับแรกค่ะ ให้เราเข้าไปที่ตรวจสอบเอกสารแล้วก็กดตรวจสอบตอนนี้ได้เลยในขั้นตอนนี้ค่ะจะเป็นขั้นตอนของการส่งเอกสารยืนยันตัวตนผู้ขายให้กับทาง TikTok อะค่ะ ตรงนี้ค่ะให้เราใส่เป็นข้อมูลผู้ขาย แล้วก็มันจะมีตัวประเภทธุรกิจให้เลือกว่าเป็นธุรกิจส่วนตัวหรือว่าบริษัทอะค่ะ จากนั้นเมื่อเราเลือกเสร็จแล้วอะค่ะ ให้เราใส่เป็นชื่อร้านค้าในช่องนี้ได้เลยถัดมาค่ะจะเป็นในส่วนของการยืนยันข้อมูลส่วนตัว ซึ่งตรงนี้เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะยืนยันเป็นแบบบัตรประชาชนหรือว่าหนังสือเดินทาง ซึ่งอันนี้เลือกเป็นบัตรประชาชนนะคะ ข้างล่างเราก็มาเลือกตัวไฟล์ที่เป็นรูปภาพบัตรประชาชนเพื่ออัปโหลดขึ้นมาตรงนี้ได้เลย พอเราเลือกไฟล์รูปภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ด้านล่างระบบก็จะกรอกตัวข้อมูลที่เป็นเลขบัตรประชาชน แล้วก็ชื่อนามสกุล แล้วก็วันเดือนปีเกิดให้เราเรียบร้อย แล้วก็กดส่งข้อมูลได้เลย เมื่อเรากดส่งเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้จะขึ้นให้เราตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นนะคะให้เรากดยืนยันหาข้อมูลถูกต้อง เมื่อยืนยันไปเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ระบบก็จะขึ้นว่าส่งเอกสารของคุณสำเร็จ อันเนี้ยเราก็แค่รอให้ทาง TikTok อะค่ะ เขาทำการตรวจสอบข้อมูลของเรา ซึ่งตรงนี้จะขึ้นว่ากำลังตรวจสอบ ตรงนี้จะรอประมาณไม่เกินหนึ่งวัน ทาง TikTok เขาก็จะดำเนินการตรวจสอบให้เราเสร็จสิ้นนะคะ เมื่อ TikTok ดำเนินการตรวจสอบเอกสารให้เราเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ตรงนี้ก็จะขึ้นว่าตรวจสอบเอกสารสำเร็จแล้ว ในขั้นตอนต่อมาเราสามารถกดลงสินค้าได้โดยกดอัปโหลดตอนนี้ ตรงนี้ค่ะก็จะขึ้นเป็นให้กรอกข้อมูลหมายเลขประจำตัวผู้เสียภาษีจากนั้นให้กดที่ป้อนข้อมูลภาษีมูลค่าเพิ่มของคุณได้เลย พอกดเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ระบบอะค่ะก็จะพาไปที่หน้าข้อมูลทางธุรกิจด้านล่างจะมีให้ใส่ข้อมูลทางภาษี ถ้าในกรณีที่ร้านค้ามีการออกใบกำกับภาษีอะค่ะ ให้เราคลิกที่ใช่ แต่ถ้าเราไม่ได้ออกใบกำกับภาษีให้เรากดที่ไม่ได้เลย จากนั้นนะคะให้กดตกลงอันนี้ก็จะเป็นการบันทึกข้อมูลทางภาษีแล้วนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นในส่วนของการลงสินค้าให้เราไปที่ผลิตภัณฑ์ แล้วก็จัดการผลิตภัณฑ์ ก่อนที่เราจะลงสินค้าค่ะ ในหน้านี้เราจะต้องกรอกข้อมูลที่อยู่การเข้ารับพัสดุก่อน เพื่อให้ทางขนส่งอะค่ะเขาสามารถเข้ารับพัสดุได้ อันนี้ค่ะให้เรากรอกเป็นชื่อของเราอะค่ะ แล้วก็จากนั้นให้เรากรอกเป็นเบอร์โทร เมื่อเรากรอกเบอร์โทรเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ให้เราใส่เป็นที่อยู่ในการเข้ารับพัสดุได้เลยอะค่ะ เมื่อเพิ่มข้อมูลเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้กดเริ่มต้นเพิ่มผลิตภัณฑ์ ในหน้าต่อมาค่ะ จะเป็นในหน้าของการจัดการผลิตภัณฑ์ ซึ่งตรงนี้เราสามารถจัดการสินค้าบน TikTok ได้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มสินค้าค่ะ เราสามารถกดเพิ่มสินค้าตรงนี้ได้เลย ทั้งหมดนี้ค่ะ ก็จะเป็นการสร้าง Account TikTok Shop Seller Center เพื่อให้สามารถจัดการคำสั่งซื้อแล้วก็จัดการสินค้าบน TikTok Shop ได้ค่ะ